สวัสดีครับพบกับเบียร์วิรยุทธ์นะครับ ก็ ตอนนี้เป็ดอายุสี่สัปดาห์แล้วนะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงนะครับสี่สัปดาห์ นี่นะครับ ขนใหม่มาแทนขนอ่อนแล้วนะครับ เศษเป็นลาย ปีกก็จะมีขนขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ ก็เริ่มมองเห็นเป็นเสื้อกั๊กแล้วนะครับ เสียงก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ เริ่มร้อง ร้องตัวเมียหรือตัวผู้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลุ้นๆกันไปยาวๆนะครับ ครับ ก็ ขนก็จะมีหน้าอก มีหลังขึ้นไปหาหลัง มาหาปีกนะครับ แล้วก็ ตรงก้น ก้นเขา ก็จะมาถึงก้นครับ เขายังตกใจนะครับ ครับ ก็จะให้อาหารเลยนะครับ ครับ ครับ อาหารเป็ดนะครับ ตอนนี้ก็ให้เป็นอาหารโปรตีน อ่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ครับ ถ้าเป็นภาคบ่ายนะครับ ภาคเที่ยงเนี่ย ก็จะให้อาหารผสมกับลำ ลำ ไม่หยาบมากแล้วก็ไม่ละเอียดมากนะครับ เป็นออกลำกลางๆนะครับ เป็นโรงสีขนาดเล็กนะครับ ของหมู่บ้านครับ ก็ ก็จะผสมกันนะครับ ก็อัตราส่วนห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ ครับผม อาหารมาถึงแล้ว อ๋อ มารอเลยครับ หิวมาก ก็เป็ดชุดนี้อ้วนสมบูรณ์มากครับ มีน้อยก็ดูแลง่าย แกลบก็เพิ่ง อ่า เท รองพื้นอีกเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับ ครับ ลูกเป็ดกินอาหารจากตรงนี้ก็ให้เดินไปกินน้ำตรงนั้นนะครับ จัดเป็นระบบไว้ครับ อาจจะดูเหมือนเป็ดผอมๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เอ่อ ให้เล่นน้ำนะครับ พอให้เล่นน้ำแล้วก็ ขนมันจะดู เรียบๆหน่อย ดูตัวเป็นแหลมๆ เหมือนผอมๆนะครับ แต่ที่จริงผมจับเมื่อกี้ก็ อ้วนดีนะครับ สมบูรณ์ครับ เป็ดก็ค่อนข้างกินอาหารหกเยอะนะครับ ครับผม ก็ เป็ดอายุ สี่ สัปดาห์ แค่นี้ละกันนะครับ ขอบคุณครับ